ก็เป็นรถอ่ะไหนไหนไหน
ป๊าป๊าก็เป็นรถทุกอย่างเป็นรถหมดเลย
เหรอคะที่บ้านนี้ทุกอย่างเป็นรถหมดเลยเหรอคะ
ตรงนู้นก็เป็นรถ
นี่เหรอคะโซฟา
โซฟารถ
โซฟารถนะคะ
วันนี้มาบุกบ้านอาจารย์ชัยโรจน์นะครับเพื่อนๆอาจารย์ชัยโรจน์นี่เราเคยไปหนึ่ง อี พี แล้วนะ อี พี แรกๆเลยนะ อีพี
อัน
น่าจะ
เอ่อดูท่านั่งซะก่อนพับเพียบเรียบร้อย
ยี่สิบกว่าป่ะ สบายเหมือนบ้านตัวเอง
เออ
ได้ดูยูทูบเบอร์มันมีอยู่ อี พี นะที่เป็นรถรถกระบะอีซูซุแต่ ตอนท้ายเป็นรถอเมริกันด้วยเอ้ใครยังไม่ดูย้อนไปดูนะ
อืม ทำตีโป่งอะไรแบบมันมาก
อ่า อีพี แรกๆเลย ของเรา เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชมรถอเมริกันจริงๆของอาจารย์นะอีกหนึ่งคัน
ห้ามส่งเสียงถ้าส่งเสียงจะอยู่ที่
แล้วบ้านนี้เป็นนักประดิษฐ์ด้วยนะมีของแปลกๆหลายอย่างที่เราไม่เคย
นักประดิษฐ์ นี่เดินเดินดูก๊อปจินตนาการก็ไว้เพียบหลังคาสไลด์บ้างอะไรบ้างเลย <laughs> เดินดูอยู่ บ้านสวยมากบ้านสวยมาก
บ้าน บ้านคนไม่ปกติสร้างเครื่องบิน <laughs> นะคงคงมีอยู่
<laughs>
ให้หนูด้วยเห็นไหมพี่เขาถ่ายหนูด้วย
อยู่ไม่กี่คนนะสร้างเครื่องบินไว้บนหลังคาบ้าน
แม่ติดหนูด้วยนะคะ
ใช่แค่เข้ามาก็มีเครื่องบินอยู่บนหลังคาบ้านแล้ว
พ่อพ่อดูกล้อง
นี่
กลัวด้วย
เฮ้ยมีคนอยากกล้องมีคนอยากกล้อง
เขาชอบดูกล้องเขาชอบเข้ากล้อง
คนเอากล้องโอ้ยน่ารั
เขาชอบเข้ากล้อง
ก
แหมพอหยิบกล้องมาไม่ไม่ไม่เห่าเลยนะตอนแรกเห่าอ๋อเรียกเรียกเรียกอยู่เรียกอยู่
น่ารัก เออ เอาเรียกอยู่ว่าหันมาทางนี้
เรียกว่า
อ่า
เรียกว่า ถ่ายฉันหน่อยถ่าย
อ๋อถ่ายฉันหน่อยถ่ายฉันหน่อย
ใช่ ใช่หนูนี่หนูก็นั่งข้างเขาได้ลูก
เออ
มันต้องเดินไล่เลยตรงไหนยังไงนะ
ครับ
อืมได้ตามสบายเลยเนาะ
เอ๊ะเดี๋ยวพี่นัทจะพา
จะ
พาไปดูอะไรคะ
โอ้ยแม่อย่าอุ้ย
ยังไงว่าไปมุมมุมไหนเดินเลย
เดี๋ยวพา ขอขออนุญาตขออนุญาตเจ้าของบ้านก่อนแล้วกัน
ได้ได้เลยได้เลยค่ะได้เลย
เอาเลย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 
เดี๋ยวพาเพื่อนๆชมไอเดียการแต่งบ้านของบ้านอาจารย์ก่อนเพราะว่าถ้าเพื่อนๆเคยดู อี พี ก่อนนะก็จะรู้ว่าอาจารย์เป็นแบบสถาปนิกนะครับเป็นนักออกแบบตกแต่งภายในแล้วบ้านเนี้ยเขาชอบแล้วก็ทำแต่เฟอร์นิเจอร์ที่เป็นรถเกือบทั้งนั้นเลย
นี่ นี่นี่
แม่งแต่ว่า
ไฟท้ายนี่น่าจะประมาณแบบเบลแอร์ปีประมาณสัก ห้าหก
แม่มันมีไฟด้วย
มีมีมี
พ่อเออเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวเปิดไฟด้วยเปิดให้มีไฟด้วย
เดี๋ยวเสียบไฟให้ลูกแป๊บนึง
นี่เป็นโซฟาโซฟา
เดี๋ยวแม่ไป
จะพาไปดูทีวีรถ
พาไปดูทีวีรถด้วยโอ้โห
อื
รถด้วย
ม
เก่งมากเก่งมาก
ตรงนี้
นี่ด้วย
เก่งมาก
เฮ้ย รู้เยอะ โอ้โห
ใครเนี่ย
เฮ้ย นี่บ้านใครเนี่ย ไปกดปุ่ม
ฉลาดมากเลยรู้
สงสัยเขาเขาเห็น
อ่ะ
กดให้ดูแป๊บเดียว
เดี๋ยวสวัสดีเจ้าของบ้านอย่างเป็นทางการครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดี ดีครับ
วันนี้มาเยี่ยมบ้านอาจารย์ชัยโรจน์นะครับ เพื่อนๆจาก อี พี น่าจะยี่สิบกว่านะนานมากแล้วถ่ายมาโหน่าจะเป็นเป็นปีแล้วครับอันนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆหลายๆคนที่เคยชมอาจารย์ชัยโรจน์เมื่อ อี พี แรกๆเลยน่าจะอยู่ประมาณ ยี่สิบ สามสิบ อะไรประมาณต้นๆเลยเพราะตอนนี้มัน อี พี เก้าสิบแล้ว
นักประดิษฐ์
เป็น เป็น นักตกแต่งนักประดิษฐ์เป็นสถาปนิก ตกแต่ง built-in อะไรเต็มไปหมดแล้ววันนี้พามาดูบ้านเพื่อนๆผมขับรถเข้ามาเจอเครื่องบินอยู่บนหลังคาบ้านแล้วตรงเนี้ยโต๊ะกินข้าวก็มีเครื่องบิน นี่บ้านคนเล่นรถทุกอย่างเฟอร์นิเจอร์เป็นรถเลย กวาดสายตาไปนะเมื่อกี้แม้กระทั่งที่ที่รีดผ้า นี่มาดูที่รีดผ้า ที่รีดผ้ายังเป็นหน้ารถนะครับ โซฟาก็เป็นรถเป็นรถหมดเลยนี่ นาฬิกา โอ้โห
น่ารักมากเลยนะ
เออ
เออ คือรักรถเป็นชีวิตจิตใจนะอยู่ทุกส่วนของบ้าน
พ่อ เตารีดผ้าตรงนี้ก็เป็นรถ
ใช่เตารีดผ้าก็เป็นรถลูก อ่ะเดี๋ยววันนี้พาเพื่อนๆมาเยี่ยมบ้านอาจารย์ชัยโรจน์แล้วก็จะพาไปชม รถอเมริกัน หนึ่งคันของอาจารย์อันนี้เป็นอะไรครับ เชฟ
เชฟห้าซี่
เชฟห้าซี่
ฮะ
มันปีประมาณอะไรครับ
หนึ่งเก้าห้าสาม
หนึ่งเก้าห้าสามอ่ะเดี๋ยวงั้นขออนุญาตพาเพื่อนๆไปชมรถกันเลย
ไป
โอเคครับ
ไปพร้อมกันไปพร้อมกัน
มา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 ไป
ไป
ด้วยความเป็นช่อง ยูทูปเบิ้มครับจะไม่มีเวลาได้เตรียมได้จัดอะไรเลย <laughs> มาจู่โจม
ดู
รายการสด <laughs>
สดสด
โอ้บ้านนี่
ไม่รู้ไงว่าเนี้ยคือแบบอยู่จริงใช้งานได้จริง
อ่านี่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 
อ่าจริง
และใช้ประโยชน์ได้จริงด้วย
นี่ นี่ดู นี่มองเห็นไหม มองเห็นไหม
เออหลังหลังคานี้ก็เก็บนะหลังคานี้เก็บได้
อ๋อ
นี่
เดี๋ยวเก็บหลังคาให้หน่อยจะได้เห็นเครื่องบินเต็มลำ
อ่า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 หลังคาเก็บได้ด้วยเพื่อนๆดู
แต่แต่แต่ว่ายังแมนนวลอยู่นะตอนนี้ยังยังไม่ได้
แมนนวลอยู่แต่
ยังไม่ได้ไฟฟ้า
แต่ข้างในนี้มีไฟฟ้า
แต่แต่ข้างหลังไฟฟ้าแล้ว
อันนี้ไฟฟ้าอ่าเพื่อนๆเผื่อใคร
นะ
ไอเดียนะนี่ผมดูนะอาจารย์ใช้ประตู
เอาเดี๋ยววิ่งให้ดู
ประตูบ้าน
รันให้ดูหน่อยรันให้ดูหน่อย
เป็น เป็นเป็นรางประตูบ้านอ่ะเอ่อประตูไฟฟ้าครับแล้วแกจับคว่ำหัว แล้วก็ใช้โครงแบบเบาๆอะครับหลังอุ้ยหลังคานี่นะ ฝนตกก็ปิด นี่ใช้รีโมทด้วย อ่า ซึ่งตรงนี้เป็นเป็นโรงรถนะ ล้างลงล้างรถเสร็จพื้นเปียกก็เปิดปื๊ด
ระบายอากาศ
ระบายอากาศ
แต่ดีนะถ้ามันมีแบบเปิดปิดได้บางทีแบบ
เราไม่ต้องเอารถไปตากแดดบางทีรถเมกันมันจะมีปัญหาเวลาเราล้างรถ
ใช่ชื้นชื้นบางทีน้ำน้ำเข้ารถต้องเปิดประตูให้ให้ให้ตากแดด
อืมเราก็ไม่ต้องไปจอดนอกบ้านให้แบบ
อ่า นี่เมื่อกี้ดู
อันอันนี้
ออโต้เลย
อันนี้อันนี้แมน
ดูแมนนวลครับ
อันนี้ย้อนยุคหน่อย
<laughs> วินเทจ อ่านี่ดูเครื่องบิน ดูเครื่องบินดูเครื่องบิน ดูหน้าบ้านดูหน้าบ้าน เราขับ ขับรถมายังไงก็ ก็รู้ว่าเป็นบ้านอาจารย์ คือต่อให้ไม่มีรถจอดอยู่หน้าบ้านก็รู้
ไอ้ตัวนี้ ซี เอ็น ซี จ้างเขา
อ่า
แต่ที่เหลือทำเองหมด
พวกงานสีงานอะไร
ทำเองหมด
ก็คือใช้ช่างเฟอร์นิเจอร์มาทำรถว่างั้น
ว่าพนัน
<laughs> อ่าเพื่อนๆดูด้านหน้าก่อน เชฟโรเลต ปีหนึ่งเก้าห้าสาม หรือที่เราเรียกกันว่าหน้าห้าซี่
อ่า
จริงๆเราก็ขับหัวปูดมานั่งหน้านี้เลยแต่ว่าวันนี้ไม่ได้เอามาเพราะว่าเขาทำถนนขับยากมากเมื่อวัน เกือบขูดถนนเลยเพราะเขากัด จะเสียงกำลังปรับปรุง
ใคร
สวยมากเลยอ่ะ
ขับรถระวังระวัง
เออ นี่ใส่ใส่ใส่เครื่องอะไรครับเนี่ยโหนี่ร้อนๆเลยเนี่ยแสดงว่าเพิ่งเพิ่งไปวอร์มมาแน่เลยเนี่ย
อ่าเมื่อกี้ออกไป เมกะโฮมไปดูของเพื่อที่จะเอาไปชยาพวกนี้ปรากฏไม่มีแต่นัดน้องเบิ้มไว้เลยรีบกลับ
อ๋อ
รีบกลับ
อ่าเครื่อง
สองโตโยต้าสองจี
สองเจ สอง เจ สอง เจ ออโต้
ออโต้
นี่ก็ใช้งานจริงจังเลยครับ
ใช้งานจริง
อันนี้คือขับไปเมื่อกี้ก็จะไปซื้อวัสดุก่อสร้างที่จะไปทำงาน
ๆนะ ใช่ ใช้จริง
อ่ารถแพงใช้คุ้มมันนะ
ใช้จริงแต่ว่าไม่ได้ใช้บ่อย
อืมอืมก็ใช้ได้จริงเพราะว่าเราเซ็ตมา
ๆวิ่งวิ่งไป ไปไหนมาไหนไปสงขลาไปภูเก็ตไปกระบี่ไปพังงาวิ่งได้จริง ไม่ไม่วิววิว
ไม่วิววิวครับ นี่แล้วแล้วแล้วพวกนี้คือ
ผมไป
มาคิ้วนี่ทำเองฮะ
ทำขึ้นเองจากอลู
เฮ้ยดูดิ นี่ก็เหมือนกันนะฮะ
เหมือนกันจากอลูมิเนียมเส้นแบนๆแล้วมามา
อ๋อไม่ใช่ของแต่งมันแต่หมายถึงว่าเราใส่ใน ดีไซน์ให้มันลงตัวแล้วก็
ไม่แต่ว่าแต่แต่ว่าแต่แต่ว่าเป็นงาน
แล้วก็ทำเนี้ยบด้วยนะดูดิ
เราล้อเดิมมาจากของอเมริกัน
อ๋อก็คือเป็นไอเดียเขาแต่
ของเดิมของเดิมของเขาเป็นมี
อ๋อ
แต่ตอนที่ผมครอบครองมามันไม่มี
อ่ามันไม่มีก็เราทำได้เราก็ทำเองเลย
อ่าผมผมอ่าเราทำได้ก็ก็ทำเข้าไป
ที่ล้ออะไรอะสมูทตี้เขาเรียกใช่ไหม
ทำเข้าไป ตัวนี้ผมไม่รู้นะประวัติมัน
เป็นล้อฝาตบอะนะ
อืมฝาฝาตบ
สวยจังเลยอะ ผมนี่ ครับ อ่าเพื่อนๆมาดูรถใช้งาน เกวัตอะไรต่างๆก็ใช้งานได้หมดเลย
ใช้ได้จริง
แอร์เย็นเพลงเพราะ
เอ๊ะ อ่า แอร์เย็นแต่ตอนนี้เพลงอ่ะไม่ได้เปิด
ดู เพลงไม่ค่อยเพราะใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าเบาะทรงนี้ดีนะ
เบาะตัวนี้เป็นโครงเดิมเป็นของนิสสัน
ทรง
ไหนขออนุญาตขึ้น
ทรงทรงนี
นั่งเลย
ไปโครง
้ทรงนี้หวันคิดว่าขับสบาย
อ่าเป็นของนิสสันแล้วก็มาหุ้มใหม่
อ๋อคือเราไม่ได้ใช้เบาะเบาะเดิมของของรถคือด้วยความที่ทรงโบราณ
ถ้าถ้าเบาะเดิมของมันเป็นเบาะ
โซฟา
โซฟา
เป็นเบาะเดียว
มียังมีอยู่
คือถ้าจะเอนก็คือเอนกันทั้งคู่เลยทั้งสองคนเลย
มันแต่ว่ามันนั่งไม่ได้ของมันชันอ่านั่งหลังตรง
มันเป็นนั่งหลังตรงส่วนใหญ่ครับ ก็ด้วยดีไซน์ของโอ้โห
เพราะเมื่อก่อนถ้าถ้าเดิมเดิมของตัวเนี้ยไอไอในช่องหลังเนี่ยมันจะเป็นที่เก็บถังน้ำมัน
หกสิบปีที่แล้วอ่ะ อ๋อ
มันก็เลยเป็นเบาะนั่งตรงเอนไม่ได้
อ๋อแต่ที่พออย่างนี้เราพักหลังเองหลังได้
อ่านั่งได้มีมีความเป็นรถ
ซึ่ง
สบายไหมสบายสบายกว่าไหม
สบายกว่า
สบายกว่า
ซึ่งอย่างหัวหัวปูดเราแต่ก่อนคันเก่า แล้วก็จะมีปัญหาเรื่องกลิ่น มีกลิ่นมั่งมีเบาะตรง
แต่มันมันเก็บน้ำมันได้น้อย แต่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 ข้อสำคัญคือ
ใช่ใช่
คือระยะเก้าอี้เนี่ยมันจะร่นไปหลังมากเอ้ยร่นไปหน้ามากแล้วก็นั่งแบบแบบ
เริ่มไปหน้า อืมอืมอืมใช่ใช่
เก่ง
หลังตรงขับค่ะ
ใช่ใช่ หลังตรงมาก
อ่า คือไม่ไม่ไม่มีโอกาสดีเหล็กเลยนั่ง
นึกว่าเป็นนายตำรวจนั่งตรงแนวตลอดทางเลย ไม่ใช่หรอกเอ็นไม่ได้ <laughs> ข้างหลังเป็นสังน้ำมัน อันนี้เขาเรียกว่าเป็นตัว ห้าหน้าต่างนะห้าหน้าต่าง
ห้าห้า window เราเรียกภาษา
อ่า
window
ห้า window ห้า window ห้าหน้าต่างก็
อ่า
ทัศนวิสัยในการขับขี่ก็จะเอี้ยวมองซ้ายขวาก็จะ
ดีดีกว่านิดหนึ่งมองเห็นกว่านิด
ดีกว่าดีกว่า
อืม
แล้วแล้วอะไรพวกนี้คือ
ไอ้ตัวนี้ไอ้
ประดิษฐ์เองเหมือนกันฮะ
ไปซื้อของไอ้พวก อ่า
พวกรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งอะไรเงี้ยอ๋อ
ซี อาร์ วีอะไรเนี่ยอะไรเงี้ยมาแล้วก็ไปเอามาแต่ตรงนี้
อ่า
แต่ตรงนี้
แล้วก็ถอดฝาครอบของมันออกไปเพื่อจะโชว์ล้อ
ไม่ตอนซื้อมามันก็มีแค่นี้
<laughs> ลงตัวพอดี
แล้วแล้วเราก็ไม่ต้องการฝาครอบ
อยู่แล้วจ้า อยู่แล้ว
แล้วก็ผมก็มา มาเปิดโปงเอาเอง
อืม เพราะนี่มันต้องลบไอ้นี่ออกใช่ไหมฮะ
ใช่มันใส่ไม่ได้
อ่าอ่าใช่
นักประดิษฐ์นะ คน จะเล่นรถแบบอันนี้บางทีอะไรหรือว่าของที่เราอยากได้อยากของแต่งมันมัน
ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้ตรงใจอ่ะบางทีมันต้องแบบเป็นนักประดิษฐ์นะ
ก็ต้องต้องต้องนี่อะไรเงี้ยมันจะไม่มีนะจริงๆไม่มี
ไม่มีนี่ผมมา สนิมดำอยู่
อ่าค่ะ
แล้วอันนี้กล่อง
กล่องกล่องนี้เป็นกล่องไม้ใช้ไม้อัดกันน้ำก็เวลาเดินทางเก็บกระเป๋าสัมภาระภาระ
เก็บของ
อุ้ย
อะไร
อ๋อ
ดีนะพี่เบิ้มไม่กลัว
ได้ครบ
ไม่ใช่
ของหาย
ไม่ใช่ถังน้ำมันบางคนก็เป็นถังน้ำมัน นะแต่อัน
no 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 ถังน้ำมันอยู่ล่าง
อันนี้คือเอาไว้เก็บของนั่งได้ด้วยนะคนนั่งข้างหลังเนี่ย
เพราะว่าตอนเวลาเรา หลายวันอะทริปหลายวันอะเราต้องหิ้วกระเป๋าขึ้นห้องพักตลอดเลย
ใช
เออแล้วกระบะไงมันมี
่
ใช่
ปัญหาว่า
นี่แหละ
เนี่ยตีกล่องอย่างเงี้ย น้องเบิ้มขออนุญาตเปิดเอาแล้วก็ดู เก้าอี้ไงเวลาเดินไปปิ๊กไปแคมปิ้งอย่างเงี้ย
อ่าไม่ใช่ กลัวหายตอนเราไปเนาะที่
อ๋ออุปกรณ์แคมปิ้งเพื่อนๆนี่มีเสื่อมีหมอนมีเก้าอี้
แคมปิ้ง มีเก้าอี้
<laughs> ครบเลยครบเลย
ดีดีอันนี้
อ๋อเป็นอุปกรณ์แคมปิ้ง
เป็นไม้อัดกันนะแล้วก็ทำให้มันดูเก่าๆเป็นวินเทจนิดหนึ่ง ไป
นี่มีลาย paint ด้วยนะ
อ่ามีแบบเชฟ
มีรูทหกหกอยู่ด้านบน
เชฟโรเลตมีรูท
ก็ นะฮะ
สวยค่ะ
มันเก่าแต่ความจริง ขึ้นมาแต่ก็ก็หลายปีแล้วเหมือนกันเนาะ
พูดถึงทำรถเองเนี่ยที่ร้านที่ที่โรงงานเนี่ยไม่ได้รับทำรถ ใช่ไหมครับหรือว่ารับทำรถด้วย
รับอยู่บ้าง
รับอยู่บ้างเพราะก่อนหน้านี้เห็นน้องโอมก็บอกว่าเอามาให้อาจารย์ช่วยทำให้
ก็ทำให้มันสองคันละ
อ๋อเห็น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 ทำให้เอาใหญ่เลยนะเราเนี่ย <laughs> สองคันแล้ว คือถังน้ำมัน
เติมน้ำมัน
อืมนี่
เติมน้ำมันจริงๆก็เติมตรงนี้ ไอ้ตัวนี้เมื่อก่อนมันเป็นรูถังน้ำมัน
อ่าเดิมทีเพราะว่าน้ำถังมันอยู่ด้านหลังอ่า
อยู่หลัง แล้วก็ตอนตอนแรกๆตอนแรกๆมันก็อยู่ตรงนี้แล้วก็เวลาเติมน้ำมันโอ้โหมัน
ของเราของเราก็แปะติ๊กเกอร์ทำไปตอนนั้น กลิ่น
ไอ้กินไม่สำคัญเท่ากับว่ามันช้ามากแล้วก็เติมเติมแล้วก็
อ๋อใช่เพราะเดือยมันสั้น
ไออาไอเด็กก็ต้องยืนกดนานได้ทีละนิดทีละนิดทีละนิด
อ่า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 ทีนี้ทีนี้เดือยสั้นเดือยสั้นเพราะถ้ากดแรงมันกระเฉาะออก
อ่าก็เลยก็เลยย้ายมาอยู่นี่ แล้วก็เปลี่ยนเป็นเจ็ดสิบลิตร
อืม ก็เติมทีได้ไปไกลหน่อยเจ็ดสิบลิตรนี่ก็โหน่าจะมีสองพันห้ามั้งกว่าจะเต็มอ่ะ
ได้สามพันบาทอะ
สามพันอ๋อน้ำมันแพงด้วยตอนนี้ เดี๋ยวแล้วแก๊ปนี่ก็
ปั้นเอง
ปั้นเองเหมือนกัน
อ่าปั้นเอง
โหนี่อาจารย์ไม่คิดจะจ้างเขาบ้างเลยครับ
เอ่อ
ไม่ค่ะ
ไม่สาสาเหตุเป็นเพราะว่าเราไม่รู้จะไปจ้างตรงไหน
อาจารย์น่ะอาจารย์เขาคิดว่าให้คนอื่นออกมาจ้างอาจารย์
อ๋อ อ๋ออันนี้ทำตัวอย่างงานอาจารย์ฝากทำให้สักชุดนี่ได้ไหมครับ
ใช่ ใช่
ได้
นะก็กิ้งกลางมาราคาเท่าไหร่ก็ค่อยว่ากันนะ
อ่า นี่นั่งนั่งนั่งปั่นกับมือนะเอาลูกหมูแล้วก็ใส่ใบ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 ขัดเบอร์พันอ่ะ
ว่างไม่ว่างก็นัดกัน ครับ อืมอ๋อเพราะว่าถ้าเราใช้ใบหยาบมันก็จะเป็นรอยมันต้องใบ
เป็นรอยอ่า
ปัดสเตนเลสมันต้องเบอร์ละเอียดนะ
ครับ
โอ้โห
แล้วก็พอสุดท้ายลงเบอร์พันสอง
วิบวับจริงๆเพื่อนๆเชฟโรเลต
เหมือนเหมือนสแตนเลสเป๊ะ
อ่า
หนึ่งเก้าห้าสาม
หนึ่งเก้าห้าสาม truck นี่ truck มีพูดภาษาอังกฤษด้วยเดี๋ยวขออนุญาตแปะติ๊กเกอร์ยูทูบเบอร์นะ
เอาอีกแล้วเหรอ
แปะหน่อยแปะหน่อย โอเคเพื่อนๆ อาจารย์บอกว่ามีโปรเจกต์อะไรอยู่ข้างๆเดี๋ยวไปดูหน่อยไปดูหน่อย
แล้ว
<laughs> อ๋อ
อะไร
โลดกาลาด
โลกาลาดถึงแล้วนะ อยู่อยู่ไกลมากเลยนะห่างจากบ้านสองสามเก้า โถ่เอ้ยเพื่อนๆที่คุยกันตั้งนานที่ว่าแบบอาจารย์ทำรถเองเรานึกว่าต้องไปตรงอื่นนี่อยู่นี่เองครับ แล้วก็นี่ อีซูซุรถญี่ปุ่นหัวใจอเมริกัน อี พี เท่าไหร่ไม่รู้ประมาณสามสิบได้มั้งเพื่อนๆลองเข้าไปดู อ๋อมีทำห้องพ่นไว้
อันนี้ขนาด ไม่ได้
อ๋อนี่ เตากระบะ
นี่ตั้งไข่ละ
เอาอีกแล้วหาเรื่องอีกแล้วเพื่อนๆหาเรื่องอีกแล้วครับ อยู่ดีไม่ชอบสายดัดแปลง custom garage
ได้
custom car
หนูเห็นแล้ว ท้ายมันอยู่หน้าบ้านใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อเอออ๋ออาจารย์หั่นเอา หัวมาไว้นี่แล้วก็ต่อท้ายเป็นกระบะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนั้นนะผมจะทำเป็นยังไงป่ะ เดี๋ยวท่อนนะตัดแล้วก็ ใส่เครื่องพ่วงลากแล้วก็ใส่ทำเครื่องเสียง
อ๋อ
อัดเต็มที่ แล้วก็
เป็นเหมือน
ฝาแบบตู้กับข้าวเปิด
ตู้เครื่องเสียง
ตู้เครื่องเสียง
เอามาเกี่ยวท้ายคันนี้อีกทีหนึ่งลากหนึ่ง
ลากคันนี้ที่
อ๋อเพราะฉะนั้นจะเป็นอย่างนี้เพื่อนๆหน้าเนี่ยจะเป็นหน้าที่มีท้ายเป็นกระบะส่วนท้ายของรถโฟล์กก็จะเป็นเทรลเลอร์ลากเป็น
กระบะนี้
นะโปรเจกต์มันๆเนี่ย
ลูก ติดตามเลยเพื่อนๆเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวมารีวิวให้ดูว่าผมมาสุราษฎร์บ่อยมาเยี่ยมแม่เดี๋ยวก่อนแล้วอันนี้อะไรอีกเนี่ยหัวสั้นๆปุ๊กลุกปุ๊กลุกเนี่ย
ตัวเนี้ยตัวเนี้ย
นี่โปรเจกต์แล้วใช่ไหม
โปรเจกต์โปรเจกต์จอดคุมอยู่หน้าบ้าน
อ่าเอาอีกแล้วเพื่อนๆนี่ผมเห็นกระจังแวบๆใช่ไหมอ่าว่าแล้วนี่
นี่ไงนี่ไงกระจังนี่ นี่นี่นี่อ่านี่นี่กระจังนี่กระจังเขากระจังเขา
นี่ ทำเองด้วยนี่เป็นไงเชื่อมสเตนเลส
อ่า ก็ก็เป็นซี
คือแต่มันเล็กอ่ะ
โออี มินิมินิมินิซี
อ๋อมินิ
โออี
ซี โอ อี
อ่าเนี่ยจะทำให้ดู
เพราะว่าเห็นนะกระจังมันเล็กๆ
ใช่นี่คือจะทำประมาณเนี้ย มินิ
แต่เป็นคันเล็ก
คันเล็กแต่ว่าทุกอย่างเหมือนกับคันใหญ่
ย่อสเกลลงมา
ย่อสเกลลงมา
อ๋อ เอาอีกแล้วตั้งไข่อีกแล้ว
รถธรรมดาเหมือนคนอื่นทำไม่ได้นะคะ
ไม่ได้ครับ
บ้านนี้ไม่ได้
<laughs>
มีแต่รถไม่ธรรมดา
หมายถึงว่าตอนตอนนี้ก็เริ่มโปรเจกต์บ้างแล้วเหมือนกันนะครับอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเปิดให้ดู
พี่
คุมคลุมโครงอยู่
นี่
คุมโครงอยู่
นักนักโปรเจกต์อีกหนึ่งท่านเหมือนกันนะเพื่อนๆ <laughs> นี่แล้วโปรเจกต์ไม่พอทำเองได้อีกนี่ไปกันใหญ่เลยทีนี้
เงินทองชิบหายหมด
<laughs> อ๋อเงินทองอยู่ในเหล็กหมดแล้ว <laughs> ชัวร์เลย ขึ้นโครงไว้ เฮ้ยแค่เห็นโครงก็สวยแล้วเพื่อนๆดูสิ ดูล้อดิออฟอย่างลึกอ่ะ
จ้างผ่านสวน
โดยเบิ้มปั้นดาวรับทำ mock up แกะโฟมปั้นหล่อทุกชนิด ไต่ทำงานเก็บเงินซื้อรถแต่งรถครับ สำหรับ อี พี นี้ขอบคุณอาจารย์ชัยโรจน์มากที่พาเดินชมบ้านชมมีไอเดียแต่งบ้านเยอะแยะไปหมดนะเพื่อนๆนี่ คิดจะก๊อปไว้หลายอย่างแล้วเหมือนกันนะ เพื่อนๆสนใจ อุปกรณ์แต่งรถอะไรต่างๆทักทายอาจารย์ชัยโรจน์เข้ามาได้ใน Facebook นะครับ ส่วนเพื่อนๆที่ชมคลิปยาวๆ แล้วบอกว่าโอ้ยบางคนทักมาบางคนเจอเบิ้มไม่ค่อยลงคลิปยาวๆเลย ไปดูคลิปเรียวได้ใน Facebook เบิ้มเมกังครับ ลงให้ดูเกือบทุกวันนะครับ ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตาม YouTube เบิ้มด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณมากครับอาจารย์ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าถ้ามาเป็นแต่ละคนนั้นจุด ก็ อ่า
ต่างต่างเพเลยนี่แกเล็กแรกวันนี้